เป็นวันบุญกฐิน วัดป่าช่องอานม้าเจริญธรรม วัดเฮาก็ เพิ่งมีกฐินปีแรก ทุกปีกับพระมีบกครบกฐินแต่ว่าปีนี้ถือเป็นกรณีพิเศษ นะมีพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ อาจารย์เอกเพิ่นเป็น คนพื้นที่แถวนี้เพราะฉะนั้นเป็นดิน ดินพ่อดินแม่ดินมรดกตกทอด เพิ่นเฮ็ดเป็นวัดเป็นว่า พวกเราก็เลยได้มีโอกาสได้มาร่วมกันในการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล แต่ก่อนสถานที่นี่ก็เป็นไฮ่ธรรมดานี่ล่ะแต่ว่าเมื่อมีครูบาอาจารย์ มีพระสงฆ์องค์เจ้ามาอยู่กัน เลยเป็นสถานที่ที่ก่อให้เกิดบุญ เพราะว่าวัดวาอารามเฮานี่เฮาสามารถที่จะมาบำเพ็ญบุญกันได้ทุกคน บุญเกิดจากการให้ทานเฮาก็ได้ให้ทานบุญเกิดจากการรักษาศีลเฮาก็ได้รักษาศีล บุญภาวนาฟังเทศน์จังซี่เฮาก็ได้ภาวนาฟังเทศน์กัน อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสถานก่อให้เกิดบุญ ทำกับร้านค้าร้านขายจังซี่นะ อันเราต้องการสินค้าชนิดใดเราก็ไปซื้อเอา อันนี้คือการวัดวาอารามเนี่ยก็คือการเป็นสถานประกอบบุญ ก็เป็นสถานที่ที่เหมาะอยู่บ่ไกลจากทางคมนาคมไปมาสะดวกต่อไปเนี่ยก็มันเปิดช่องอันมาเปิดอย่างต่างๆนี่ก็ คนไปคนมา เป็นสถานที่ดึงดูดได้ เพราะว่ามันอยู่ไกล แหล่งท่องเที่ยว วัดช่องอานม้าเจริญธรรม ญาติโยมเฮาก็ลางคนก็เคยมาลางคนก็บ่เคยมา แต่ว่าต่อไปนี่ก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ประจำเนี่ยเฮาก็จะได้มาบ่อยๆนะมาประกอบบุญ มื้อนี้ก็มีฝนตก อย่างหนัก ฝนอย่างหนักเทวดาอนุโมทนาประจักษ์ บุญกฐินปีแรก จังได้ก็ตามเมื่อได้มาร่วมกันในในครั้งนี้นะเฮาก็ได้เสียสละให้ทานเบื้องต้น ต่างคนก็ต่างให้ทานตามกำลังไปของมัน นะสมาทานศีลเฮาก็ได้สมาทานไปแล้ว นะฟังเทศน์ฟังธรรมทำวัดสวดมนต์ สิ่งเหล่านี้มันเป็นบุญเป็นกุศลในพุทธศาสนา นะเมื่อเฮาได้เฮ็ดบุญก็ถือว่าเฮาบ่ขาดทุน นะเฮามาเฮาก็ได้ประโยชน์อย่างน้อยๆก็ได้มาไหว้พระพุทธรูป ไหว้ครูบาอาจารย์ ไหว้พระสวดมนต์เฮาได้ทำวัดสวดมนต์ไปแล้ว นะอันนี้ก็ถือว่าเฮาได้ทำในสิ่งที่ควรทำเฮามาเฮาก็บ่ได้สูญเปล่า บุญมันจะเกิดขึ้นก็คิดว่าเฮาได้เฮ็ดคุณงามความดีเอาไว้มัน เฮาไม่หวัง นะคันเฮามาเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังมันจะ มาเสียเที่ยวนะหรือว่ามาก็บ่ประทับใจ การที่เฮามาแล้วเฮาได้เฮ็ดอีหยังดีๆลงไปแล้วมันประทับใจ เฮาระลึกแล้วก็ดีใจ แต่ว่าคันเฮามาเฮ็ดบ่ดีบ่งามบัด ระลึกพ้อภายหลังก็จิตก็เศร้าหมองบ่น่าเฮ็ดจังซั่นบ่น่าเฮ็ดจังซี่ นะมันสิเป็นปมในใจ นะคนเฮานี่กัน เวลาวาระสุดท้าย เพิ่นว่ามันสิระลึกถึง เรื่องที่เคยผ่านมานะเวลา ใกล้สิล้มสิตายเพิ่นว่ามันมันเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันผุดขึ้นจำนวนมาก ผู้ใดสร้างบาปสร้างกรรมมันก็ผุดขึ้นผู้ใดสร้างคุณงามความดีมันก็ผุดขึ้น นะสภาวะน่ะมันโอ้ วิกฤตวิกฤตจังหวะลางคนบ่มีสติบ่มีสตังค์เนี่ยมันไประลึกถึงถึงแต่บาป เมื่อไประลึกถึงบาปถึงกรรมมันก็จะภาพเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้น มันจะใส่ขางัวขาควายขาคนขานั่นขานี่ต่าง มันเฮ็ดให้หวาดวิตกหวาดสะดุ้งหวาดกลัว นะมันเจอกับ ย่านเขามาประทุษร้ายต่อ ทั้งเสียงมันเห็นเป็นภาพแต่แต่เขาไปขายเดี๋ยวได้เห็นเป็นคนบางเห็นเป็นอันนั้นนี่บางมันสร้างภาพขึ้นมาหลอน นะมาหลอนเอาเวลามาละสุดท้าย เฮ็ดให้เขาหวาดสะดุ้งนะถึงกับว่าลางคนนี่ดิ้นรนกระเสือกกระสนก็เลย ขาดสติไปเลย เพิ่นว่าสตายในขณะนั้นเพิ่นว่าไปทุกขติ เวลาพญายมก็วิญญาณไปเขาก็ไปสอบสวน นะมันสิมีพวก โจทย์พวกอีหยังต่างๆที่เขาเคยประทุษร้ายนั่นล่ะถ้าร้องทุกข์อยู่เป็นจำนวนมาก นะเห็นจับไปก็โอ้พวกร้องทุกข์นี่หรือว่าถ้า แจ้งความอยู่ เวลาตายไป พญายมก็ถามเฮ็ดอีหลีบ่อีหยังต่างๆที่สอบสวน สอบสวนแล้วบาดเฮาก็ระลึกได้อยู่การกระทำของเฮา ก็ยอมนะว่ายอมจำนน เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ก็ถือว่ายอมรับ ยอมรับเป็นรับโทษแล้วบาดการรับโทษเนี่ยคือบ่มีข้อหลีกเลี่ยงได้เด้ นักคนว่า เอาเงินไปจ้างพญายมมาแล้ว พี่น้องเอาเงินยัดใส่ปากใส่หยังเรียกยัดใส่มือให้ไป ไปจ้างพญายมขึ้นสวรรค์มาแต่นักคนก็ได้เว้าเองเออเองเนาะ แต่ว่าคันว่าต้องไปฮอดพุ่นแล้วมันอีหยังก็ซอยเหลือบ่ได้เลย บ่มีหยังสิซอยเหลือได้เงินคำที่เขาให้ไปมันก็ถูกไฟไหม้บัดนี่แหละ แม้แต่ร่างกายเขามันก็ยังแตกสลายไป ด้วยอำนาจไฟเผาเหลือแต่กี่เท่ากี่ทาง แต่ว่าเมื่อเบิดลมหายใจแล้วเข้าไปยังโดดเดี่ยว กับความทรงจำ ความทรงจำที่มันฝังอยู่ในจิตสำนึก ตัวนี้สิบ่ตายเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราบอกมันไปติดอยู่ในความรู้สึก จิตอยู่มันติดอยู่ในปฏิสนธิจิต มันบอกคือภาพที่มันติดอยู่ในระบบสมองภาพมันติดอยู่ในระบบสมองเนี่ยเวลาตายไปสมองก็ถูกเผาทำลาย มันก็เลื่อนไปเลย แต่ว่าถ้ามันไปติดอยู่ในจิตสำนึกจิตสันดานตรงนั้นมันบ่เลื่อนการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างจะบอกพระพุทธเจ้าว่า จะสิไปประมาทเด้ ถ้าเขาประมาทแล้วมันไปเผลอทำบาปทำกรรมเนี่ยโอ้ เวลาตายไปนี่ จิตเศร้าหมอง ระลึกถึงบาปถึงกรรมที่เคยทำจิตมันสิเศร้าหมองหวาดสะดุ้งหวาดวิตก ถ้าเป็นในลักษณะอย่างนั้นทุกขติเป็นอันหวัง เมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุกขติเป็นอันหวัง จิตเตสังกิริเถทุกขติปาติกังขา เมื่อจิตมีความเศร้ามีความหมองทุกขติเป็นอันหวัง จิตเตอสังกิริเถ สุขติปาติกังขา เมื่อจิตบ่เศร้าหมองสุคติจะเป็นอันหวังที่กัน จิตเฮาบ่เศร้าหมองจิตเฮาผ่องใส ก็ไปสุคติโลกสวรรค์ จิตเฮาสิผ่องใสเพราะหยังเพราะเฮาระลึกถึงการให้ทาน จาคานุสติระลึกถึงการให้ทานเฮาเคยให้ทานบุญกฐินเคยให้ทานบุญผ้าป่าเคยให้ทานตักบาตรจังซี่นะ คันเฮาระลึกแล้วบาตรเฮาสิมีหวังคือว่าอู้เฮาเคยได้ให้ทานอันนี้ให้ทานอันนี้ยังได้ตามสิ เกิดปลื้มปิติขึ้นมาอิ่มอกอิ่มใจว่าเฮาได้เฮ็ดนำคำสอนของพระพุทธเจ้าได้สร้างประโยชน์ นี่ก็เป็นจาคานุสติ หรือเฮาระลึกถึงศีลก็เป็นศีลานุสติ ระลึกว่าเฮาก็ได้รักษาศีลห้าและรักษาศีลแปดรักษาศีลอุโบสถรักษาศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเลย จิตใจเฮามีความมั่นคง ระลึกว่าเฮารักษาศีลเป็นศีลานุสติตายไปไปสวรรค์เลยสีเลนะสุคติงยันติเฮาสิมีสุคติได้เพราะการรักษาศีล ศีลจะเป็นเครื่องค้ำประกันชีวิตของเฮาเมื่อเบิดลมหายใจ หรือว่าเฮาระลึกถึงพุทธคุณพุทธานุสติระลึกถึงพระธรรมธัมมานุสติ ระลึกถึงพระสงฆ์เรียกว่าสังฆานุสติ ถ้าเฮามีความระลึกอยู่ในสิ่งเหล่านี้จิตใจเฮาก็จะว่ามีสติมีสัมปชัญญะจิตเป็นกุศล เมื่อตายไปก็ไปสวรรค์ ถ้าแม้ทั้งหมดได้บรรลุธรรมเนี่ยไปสวรรค์จิตเฮามันมีความสงบร่มเย็น แต่ว่าแต่เฮาเลยระลึกถึงสิ่งที่มันเป็นอุปการะแก่จิตใจ มันจะเห็นให้จิตใจเฮามีหวังจิตใจเฮามีความสุขมีความสื่อมีกำลัง แต่ว่าถ้าเฮาไประลึกถึงบาปถึงกรรมเนี่ยจิตใจหดหู่จิตใจ วุ่นวายหวาดสะดุ้งระลึกแล้ว ลำบาก คันเฮาระลึกว่าเฮาเป็นหนี้เป็นสินมาแต่แห้งคักเลยเด้บางคนเป็นหนี้ฮอดหมดตายหนี้ผู้นั้นหนี้ผู้นี้หนี้พี่หนี้น้องหนี้ธนาคารนั่นเสียแบบ ระลึกแล้ว ตายไปแล้วก็จะไปใส่หนี้ในโลกหน้าเนาะ คิดว่าจะตายแล้วจะแล้วบ่แม่นเลยสิ่งที่เฮาเป็นหนี้มันยังคาอยู่ในใจเราอยู่ เวลาเราตายไปไปเกิดภพใดชาติใดก็ได้ใช้หนี้พระเจ้า ใช้หนี้จน โอ้นั่นเสือเนี่ยมันพอกพูนหนี้ใส่อยู่หลายภพหลายชาติก็บ่เบิด ตกเป็นทาสรับใช้ของผู้อื่นนั่นเสือก็ได้เสียทรัพย์ของผู้อื่นด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งแต่ว่าพวกเราทั้งหลายนั่นเสือเนี่ยเราเสียทรัพย์ไปโดยบ่ฮู้สาเหตุนี่คือเราใช้หนี้เก่าเด้อ ใช้หนี้เก่า มันจังสิสบายใจนะเพราะว่าตั้งแต่เราติดหนี้ติดข้างผู้อื่นเราบ่ได้ใส่เราก็ใส่ไปเลย นะบ่ต้องไปเสียดายหรอก นะอันนี้ก็เป็นทางออกอย่างหนึ่งแก้ความวิตกกังวลแต่สั่นมันบ่ยอมเนี่ยมันยากเลย คันเราบ่ใส่หนี้ก็แม่นเราฝากไว้ซั่นล่ะ ฝากไว้ให้ทานเป็นบุญเป็นกุศลครับมันเสียไปโดยเหตุใดเหตุหนึ่งโดยที่เราบ่ได้ตั้งใจที่คิดว่าเออหนึ่งใส่หนี้สองฝากเอาไว้ ฝากไว้ให้เราว่าซั่น ฝากไว้ประการใดการหนึ่งเขาก็จะได้นะได้ผลในผลานิสงส์ อันนี้มันเป็นวิธีคิดให้เกิดความสบายใจ นะแต่ว่าถ้าเราระลึกถึงบุญถึงกุศลที่เราได้เฮ็ดไว้ทำไว้ มันเป็นอนุสตินะเวลาตายเราควรที่จะระลึกนะถ้าเราระลึกถึงคุณพระพุทธก็ตามพระธรรมก็ตามพระสงฆ์ก็ตาม นะหรือระลึกถึงศีลระลึกถึงทานนะสิ่งเหล่านี้มันจะให้เรามีความอิ่มอกอิ่มใจ ดีอกดีใจนะมีความสุขเมื่อตายด้วยสติ ถ้าตายด้วยเฮามีสติอยู่เนี่ยมันก็พร้อมในการที่จะไปสู่สุคตินะเฮาบ่หวาดสะดุ้งบ่หวาดกลัว คนเฮาแต่ใจหนักแน่นเนี่ยมันไปไสก็สบายเลยแต่เฮามีความหวาดสะดุ้งเนี่ยมันเสียที่จิตใจเฮากระซับกระส่าย แต่ว่าใจเฮาเนี่ยถ้ามันทนได้นะทนต่อทุกขเวทนาได้ คันเฮามีสติมีสัมปชัญญะมีกรรมฐาน นะเฮาสามารถที่จะแยกแยะรูปนามกายใจวาระสุดท้ายเป็นวาระสำคัญเลยนะคันเฮามีสติมีปัญญาจากวิกฤตกลายเป็นโอกาส เขาจะเห็นความสิ้นไปเสื่อมไปเห็นลมหายใจเหือกสุดท้ายเห็นร่างกายของเราแตกดับไปต่อหน้าต่อตา มันเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งเห็นให้เรากำหนดรู้ทุกข์ เห็นที่สุดของทุกข์ได้ เขาสามารถทนทุกขเวทนาได้ จิตใจเขาเนี่ยมันสิเหนือทุกขเวทนาที่มันมีอยู่ผู้ใดทดลองหัดสู้กับทุกขเวทนาเล็กๆน้อยๆได้ทดลองหัดไป ทุกข์ก็ปวดขาทุกข์ก็อีหยังต่างๆโรคภัยไข้เจ็บแต่จิตใจเขามั่นคงทนได้นะทนกับทุกขเวทนาที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้ เพราะเราสุดท้ายนั้นเขาจะเห็นทุกขเวทนาจนถึงกับว่ามันร่างกายเขาแตกดับ แต่จิตใจเขามั่นคงนะจิตใจเขาบ่หวาดสะดุ้ง เขาจะเห็นสัจธรรมคือความบ่เที่ยง ความทนได้ยาก นะและที่สุดแล้วก็เลยบอกบ่อยู่ในอำนาจของเรา ถ้าเราเข้าใจแล้วนี่จิตใจเราถอนอุปทานได้ถอนอุปทานในกายในใจได้ จิตใจก็หลุดพ้นเลยเลย ถ้ามันสมมติว่าเราถอนได้อย่างหยาบจังซี่ เห็นร่างกายอย่างแจ่มแจ้งนะเห็นรูปขันธ์เห็นนามขันธ์อย่างแจ่มแจ้ง รูปขันธ์นามขันธ์คือรูปคือร่างกาย นามคือทุกขเวทนาหรือสุขเวทนาส่วนที่เป็นนาม กับความจำได้หมายรู้จำพี่จำน้องจำผู้นั้นผู้นี้จำเรื่องทุกข์เรื่องทุกข์อย่างนี้ต่างเรื่องก็จำได้เรื่องก็จำบ่ได้จังซี่ล่ะ จังหวะเราพ้นมานั่งเจอแบบเวลาสุดท้ายนั่นความจำมันเลอะเลือนไปไม่ได้เป็นเรื่องของระบบสมอง เราพ้นอู้ภาวนาไปนี่ก็หลงเรื่องมาเลย มันบ่ได้เกี่ยวกับภาวนาหรือบ่ภาวนาในระบบสมองเราเจอมันเสื่อมมันมันหลง หลงพี่หลงน้องก็มีเจอก็หลง นะ คืออธิบายหนึ่งไปว่าหนึ่งก็มีเพราะว่ามันเป็นระบบสมองเป็นความจำเป็นบอกเป็นสัญญา สัญญามันบ่เที่ยงมันบ่มีผู้ใดมีอำนาจเหนือสัญญา เวลามันเสื่อมสลายมันแปรปรวน นะมันก็บ่สามารถที่จะจำผู้นั้นผู้นี้ได้นะสัญญามันก็ บ่เที่ยงสังขารก็บ่เที่ยงความคิดความปรุงอิหยังต่างๆนะ มันคิดแต่ละว่าลางเทื่อเฮาก็ควบคุมบ่ได้ก็มีแต่ว่าเฮาก็มีตัวผู้รู้ฮู้อยู่จังซี่นะ ลักษณะความคิดบางทีมันอย่างแต่เฮามีตัวผู้ฮู้นะจิตใจเฮามั่นคงอยู่มันเป็นอาการหนึ่งซื่อๆอาการของจิตตสังขารอาการของสัญญาอาการของทุกขเวทนา ถ้าเฮามีตัวผู้รู้นะเฮาจะเห็นอาการเหล่านี้นะที่มันแสดงอยู่ต่อหน้าต่อตาโดยที่จิตใจเฮามั่นคง เหตุที่ว่าเฮาเรียนรู้วิกฤตนะในวาระสุดท้าย วันสุดท้ายนี้เรียกว่าวิญญาณนะวิญญาณทั้งตาทั้งหูทั้งจมูกทั้งลิ้นทั้งกายทั้งใจ แต่หมอนักภาษาหมอเพิ่นระบบประสาทประสาทตาประสาทหูประสาทลิ้นประสาทกายแม้แต่ว่าประสาทหัวใจเขาก็มีคือกันประสาทหัวใจ หรือว่าความนึกความคิดเขารู้ความนึกความคิดจริงๆนะอันนี้มันเป็นระบบประสาท เวลามันแตกได้เลยระบบประสาทเส้นประสาทแล้วมัน มันหยุดทำงาน หยุดทำงานนี่ ตานี่ก็บ่เห็นหู แม้นมีรูปอยู่ก็บ่เห็นหูมีก็บ่ยินเสียงนะมันดับปึ๊บไปเลยนั่นเรียกว่ามันระบบวิญญาณระบบประสาทที่มันหยุดทำงานมันก็ดับไป แต่ว่าถ้าสติตัวผู้รู้เราสามารถที่กำหนดรู้ได้เออขณะนี้มันดับไปนะคือกับไฟดับเห็นไฟดับเลยนะ เห็นไฟดับร่างกายเอามันดับไปสิเราก็จะได้เกิดความเข้าใจด้วยกันเออร่างกายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เกิดแล้วดับไปแต่ว่าจิตใจเรามั่นคงเข้าใจ เห็นร่างกายขันธ์ห้านี่เป็นเพียงแต่เครื่องอาศัย ชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งมันล่วงไปล่วงไปแล้วที่สุดแล้วมันก็ มันก็ดับไป คือกันกับว่าใส่สิ่งใส่ของใส่ไปจนมันแพ้มันพังจนมันซ่อมบ่ได้ มันก็จำเป็นต้องว่าง คืออาหารเรากินลงไปมันย่อยสลายหมดแล้วอ่ะ ส่วนที่เป็นกากมันหนึ่งขับถ่ายออกไป อาจจะเป็นน้ำคือกันกับไปปัสสาวะออกนะอันนี้เรียกว่ามันมันมันเบิดความจำเป็นมันก็ขับถ่ายไปร่างกายให้ด้วยกัน เมื่อมันเสื่อมถึงที่สุดแล้วมันแตกดับไปเขาเข้าใจเออที่สุดของร่างกายที่สุดของขันธ์ห้ามันมาหอดจุดนี้มันก็แตกดับไป อันนี้เรียกว่าจิตตัวผู้รู้เขาหูอาการเกิดและเขาหูอาการดับที่มันมีอยู่เฉพาะหน้า โดยที่เขาก็บ่ตกใจ จิตใจเขามีความมั่นคงจิตใจเขาพร้อมที่จะรู้อยู่ ถ้ามันเป็นลักษณะอยู่เลยสุคติเป็นอันหวัง เพราะว่าลังเทื่อมัน จิตใจเขามันจะมีอีกอย่างหนึ่งบางที่มันติดค้างอยู่ในจิตสำนึกเขา บุญบาป บุญบาปมันยังเป็นใครๆก็ว่ามันยังเป็นเชื้อให้ไปเกิดอยู่ แต่ว่าเขาเขาเข้าใจเรื่องธาตุสี่ขันธ์ห้าแล้ว ว่ามันที่สุดมันก็แตกดับไปนี่ก็อย่างหนึ่ง บาดจริงที่หนึ่งนี่มันบ่เข้าใจเนี่ยคือตัววิญญาณวิญญาณประกอบไปด้วยบุญบาป หรืออเนญชาตัวนี้มันเป็นอภิสังขารเป็นสังขารอย่างละเอียด ตัวนี้มันเห็นให้เขาไปเสวยกรรม เสวยกรรมในสุคติแต่จิตเขามีความรู้ในขณะ ร่างกายเขาแตกดับดูแล้วตายไปสุคติไปโลกสวรรค์ โลกสวรรค์ก็มีแต่สัญจาตุมหาราชิกา สันดาวดึงสายามาดุจิตขึ้นไปตามลำดับเลย ขึ้นไปตามลำดับไปเสวยสุข จากบุญจากกุศลที่เขาเคยได้เฮ็ดได้ทำมาหรือศีลที่เขาเคยได้รักษามาเจ้า ไปจนกลัวกุละวัด นะวัดที่บาปขันเขาทำจิตได้ในลักษณะสี่คนว่ามีแต่สุคติเป็นอันหวัง แต่ว่าแต่จิตเขาตื่นตระหนก เวลาวาระสุดท้ายมานี่กำหนดรู้ทุกขเวทนากำหนดบ่ได้มิตรญาณ คนมิตรญาณมันก็บ่อยากเบิ่งในจำเขาเข้าไปในป่า มิตรญาณผีสินะมันก็เลยไปใช้กับบ่ได้หรือไปเนี่ยมีความหวาดสะดุ้งใจบ่อยู่กับมือกับตัวเห็นเอาใหม่ก็ตกใจ นั่นก็เห็นหมูเห็นหมาเห็นแดงในเพื่อนก็ตกใจ อันนี้เราว่า ใจเขาบ่มีหนักใจเขาบ่มีกำลัง มันเลยบ่ฮู้จักความจริงที่มันมีเฉพาะหน้าแต่ว่าแต่เขาค่อยฝึก ฝึกต่อสู้กับทุกขเวทนานะทุกข์ยากลำบากก็ได้ก็อดได้ทนได้ เห็นแต่เพียงเป็นอาการซื่อๆอาการปวดขาปวดแข้งปวดนั่นปวดนี่หรือลำบากอย่างไรต่าง ถ้าทนได้เขาก็ได้คำตอบได้ความจริงในสิ่งที่เขาทนเขาต้องมีปัญญานำใดจะไปทนอย่างเดียวนะเขาต้องสังเกตหัดสังเกตหัดเรียนรู้จังว่าพุทธเจ้าพูดว่าการกำหนดรู้ทุกข์นี่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับ ผู้ที่จะเข้าใจเรื่องทุกข์หรือผู้ที่จะออกจากทุกข์ ถ้าตราบใดที่เขายังกลัวทุกข์อยู่นี่เป็นว่าเขาก็บ่พร้อมที่จะเรียนรู้ความจริง นะความทุกข์อย่างลำบากเป็นสิ่งที่เขาต้องควรกำหนดรู้นะความทุกข์ทั้งกายความทุกข์ทั้งใจ ความทุกข์ทางกายคือความหิวความกระหายความร้อนหนักหนาวหนักปวดขาปวดแข้งหรือว่าความทุกข์ทางกาย หรือโรคไข้ไข้เจ็บมันรุมเร้าสิ เราต้องกำหนดรู้ให้ได้นะความทุกข์ทางกายความทุกข์ทางใจคือความโทมนัสความสูญเสีย ความบ่ได้ดังใจ ความถูกประณามหยามเหยียดอย่างต่างๆอย่างความทุกข์ระทมใจ นี่เราต้องมีสติกำหนดรู้อาการที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าเราอย่าไปเห็นน้ำมันนั่นนะพยายามอดทนในการเรียนรู้ มันเป็นชั่วครู่ชั่วคราวมันก็ดับไปคือกันนะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่สภาวะเดียวกันคือมันเกิดขึ้นแล้วมันก็มีเวลาอยู่ช่วงระยะหนึ่งมันก็ดับไป คือกันกับเมฆกับหมอกมันบังดวงจันทร์จริงๆการใดการหนึ่งมันก็ เคลื่อนคาดไปนะแสงสว่างในดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มันก็ปรากฏขึ้น ขณะที่มันมาปิดบังก็ยังมันมืดกันคนตกใจว่าจะจะโอ้ยากขึ้นก็เป็นกบกินเดือนเดียว ทำให้เจ้ากบกินเดือนเลยเพราะกันตกใจเลยไปตีของตีกองเคาะปีเคาะอย่างไปเรื่อยๆคิดว่ามันจะเป็นเสร็จตลอด แต่ว่าความจริงมาแล้วมันก็มันก็ ไปบางช่วงขณะหนึ่งมันก็มันก็เคลื่อนย่างไปจุดอื่นคือกัน ความทุกข์ในคือกัน แต่เขามีสติมีปัญญาทุกข์ทั้งกายก็ตามทุกข์ทั้งใจก็ตาม ถ้าเขาทนได้เขาจะเห็นความสิ้นไปเสื่อมไป ของทุกขเวทนาทั้งร่างกายหรือว่าทุกข์โทมนัสทั้งจิตใจ ต่อไปต่อมาเขาสิเรียกว่าเห็นอย่างเขาก็บ่ตื่นว่า เออมันเกิดขึ้นมามันก็การใดการหนึ่งมันถึงที่สุดของมัน อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายควรฝึกหัดไว้แต่เรามีบุญมีกุศลในของเพศในท่านรักษาศีลจิตใจเราสิมั่นคงจิตใจเราสิพร้อมที่ในการที่จะเรียนรู้นะเรื่องร่างกายเรื่องธาตุสี่ขันธ์ห้าดินน้ำไฟลม ถ้าเรารู้ได้เราเข้าใจนะเกิดความกระจ่างในจิตในใจคนว่า ภพชาติของเรามันสิสั่นเข่าสั่นเข่านะบางครั้งก็ตายเกิดบ่เกินเจ็ดชาติบ้าง สองสามชาติบ้างชาติเดียวบ้างนะ เมื่อเรารู้แจ้งในบุญในบาปรู้แจ้งในสังขารอันละเอียดนะที่จะพาไปเกิดสุคติและทุคตินะคนว่าเรารู้เรื่องบุญเรื่องบาปอารมณ์ของบุญของบาปที่มันเกิดขึ้นในใจ ถ้าเราละเรื่องบุญเรื่องบาปได้ตัวนั้นจิตใจเราจะจิตหลุดพ้นเพราะว่าบุญบาปเนี่ยมันจะเป็นตัวเป็นตัวผลักดันจิตวิญญาณให้เที่ยวไป มันเป็นองค์ประกอบของสัตว์สัตว์ที่จะมีองค์ประกอบอยู่คือ สังขารในส่วนที่เป็นอภิสังขารและก็ตัววิญญาณเองในส่วนที่เป็นปฏิสนธิวิญญาณ สองอย่างนี้จะเที่ยวไปในวัฏสงสาร ไปเกิดภพนั้นภพนี้ไปเกิดภพนรกหรือไปเกิดสวรรค์เองในต่างมีองค์ประกอบคือบุญบาปหรืออเนกชาติ นะกับตัวจิตตัวปุรุนะที่เที่ยวไป แต่ว่าเมื่อไหร่ถ้าเรามีตัวพุทธพุทโธนะมีความรู้แจ้งแสงสว่าง จนมันสามารถที่จะนะเรียกว่าเห็น สิ่งที่มันขับเคลื่อนนะหรือว่าเห็นสังขารอย่างละเอียด สังขารในส่วนที่เป็นบุญเป็นบาปที่เป็นเครื่องนำพาสัตว์ทั้งหลายที่เที่ยวไป นะจนเขาเห็นความสิ้นไปเสื่อมไปจนเขาบ่ติดใจในอันใดอันหนึ่ง ละอุปทานได้เด็ดขาดเองคำว่าสัตว์มันก็หมดไป นะเขาก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากวัฏสงสารได้ เพราะว่าเขาทำลายตัวตนทำลายอัตตาได้นะมันก็เลยไปสู่สภาวะที่บ่มีตัวตนนะหรือว่าเข้าสู่กระแสนิพพานได้ แต่ว่าเราต้องพยายามสร้างเหตุสร้างปัจจัยสร้างฐานในมันเพียงพอคือการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นอุปการะนะเป็นเครื่องที่จะช่วยให้เรามีกำลังใจ จังหวะนั้นเจอมันยากลำบากเลยเราพยายามอดทนอดกลั้น ถ้าเราทนได้เราจึงจะได้คำตอบถ้าทนบ่ได้มันก็บ่ได้คำตอบล่ะ ซ้ำเราสิเบิ่งปัญหาเองต่างๆสิล่ะ คันมีปัญหาเราอย่าฟ้าวหวาดสะดุ้งอย่าฟ้าวกลัวนะ ให้พยายามตั้งใจ พยายามอดทน ถ้าเราทนได้มันจะมีเวลาในการรู้ว่าเรียนรู้ศึกษาปัญหาต่างๆมันจะเกิดความกระจ่าง ถ้าเราแก้ปัญหาได้มันเบาใจได้บ้างนะภาวะจิตใจของมันสิสูงขึ้นกว่าเก่า นะหรือว่ามันเป็นการเปลี่ยนสภาวะจิตจากที่เราบ่ฮู้เราฮู้จังซี่ล่ะเราฮู้เรื่องใดก็ชื่อว่าเราแตกฉานในเรื่องนั้นเราได้วิชา วิชาในแขนงต่างๆจะเป็นวิชาทั้งโลกมาหากินก็ตาม หรือวิชาในการประกอบการงานก็ตามหรือวิชาทางธรรมคือกัน ถ้าเราเข้าใจในจุดใดจุดหนึ่งละบ้านสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นเราบ่หนักใจ เราเรียนรู้ได้นะมันก็ชื่อว่าเราตอบโจทย์ได้ ตอบโจทย์ได้ก็เรียกว่าเรื่องเก่ามันก็วกก่อให้เกิดความทุกข์ใจแต่ว่าถ้าเราตอบโจทย์บ่ได้ เรื่องเดียวกันนะมันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆเราก็ทุกข์อยู่บ่อยๆนะเพราะหยังเพราะว่าเรายังบ่ทันเข้าใจ ในเหตุผลกลไกในทุกสิ่งทุกอย่าง นะจำเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจังซี่ล่ะคันเราบ่เข้าใจมันก็ผิดพลาดมันก็หลายความผิดพลาดมันก็มี แต่ว่าเมื่อเกิดความเข้าอกเข้าใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างแจ่มชัดแล้วความผิดพลาดมันก็เบิดไปนะการประพฤติปฏิบัติก็คือกัน นะคันเราทนได้จิตใจเราหนักแน่นจิตใจเรามั่นคง เราจะมีเวลาในการทำความเข้าใจทำความกระจ่างในทุกขเวทนาหรืออุปสรรคขัดข้องอย่างต่างๆแต่ว่าถ้าเราทนบ่ได้นะยากเป็นบางงานนั้นเรายังบ่พร้อมในการที่จะเรียนรู้บ่พร้อมในการจะแก้ไข ปัญหาต่างๆนะครับถมจิตใจนะเฮ็ดให้เราหนักอกหนักใจเฮ็ดให้เราทุกข์ทรมาน นะเราต้องพยายามสร้างฐานสร้างกำลังใจ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนะในการเป็นอยู่ นะการอยู่ในครอบในครัวคือการปัญหาเรื่องครอบเรื่องครัวปัญหาเรื่องลูกเรื่องหลานปัญหาเรื่องหาอยู่หากินทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราบ่เข้าใจสิ่งเหล่านั้นมันกลายเป็นปัญหา แต่เมื่อใดเราเข้าใจแล้วมันกลายเป็นวิชากลายเป็นความรู้ ถ้าเรารู้แล้วบาดนี้ เราไปเห็นบุคคลผู้เขาบ่ทันรู้ผู้เขาบ่ทันเข้าใจเราสิ เขาจึงเรียกว่าเกิดสังเวชอย่างหนึ่งเลยว่าถ้าเขาผ่านไปแล้วนะโอ้ตะกี้เขาก็เป็นเรื่องของเขาเนาะ เมื่อเขามาประสบปัญหาจริงเขาก็หาทางออกมาได้เขาไม่เมตตาปราณีเขาก็ชี้แนะ บางคนก็เข้าใจบางคนก็บ่เข้าใจก็มีเขาก็ต้องทำใจด้วยกันบางครั้งเขาก็ชี้แนะกันบางคนก็ยอมรับ บางคนบ่พร้อมในการที่จะเรียนรู้ก็มีแต่ว่าการแนะนำสั่งสอนนะการบอกการชี้แนะเนี่ยก็เป็นวิธีหนึ่งในการที่จะเฮ็ดให้ชาวพุทธของเรา มีความเจริญนะแต่ว่าถ้าเราบ่บอกกันในสิ่งมันก็ นะมันก็บ่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะหน้าที่การงานคือกันการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนี่มันเป็นความเจริญนะในประเทศชาติบ้านเมืองเฮา การผู้ใดหูจักเรื่องใดก็จะแนะนำกันบอกกันสอนกันพระพุทธเจ้าว่ามันเป็นบุญอย่างหนึ่ง บุญเกิดจากการแนะนำสั่งสอนนะแต่ว่าถ้าเฮา มีผู้มาแนะนำสั่งสอนเฮาก็พยายามตั้งอกตั้งใจฟังทำความเข้าใจนะบางอย่างมันจะได้ประโยชน์อยู่เฮาอย่าขอไปปิดกั้นนะเพราะว่าคนเฮาใส่ยอมรับคำแนะนำสั่งสอนคำตักเตือนผู้อื่นได้ก็คือว่าเฮามีจิตใจกว้างขวางนะอย่าสิไปปิดกั้นนะความรู้ความฉลาด คนว่าเฮ็ดคือกันกับพระเจ้าพระสงฆ์ พระเจ้าพระสงฆ์ไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน นะเพื่อจิตตั้งใจว่าผู้ใดให้มันก็สิรับให้เบิด เล็กน้อยก็ตามผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามผู้หนุ่มก็ตามผู้เฒ่าก็ตาม นะไปตามตอกตามต้อย ผู้ใดใส่บาตรเนี่ยแสดงความยินดี แสดงความยินดีในเขาทำบุญนะบ่ได้ไปปิดกั้นบ่ต้องไปเลือกว่าอันนั้นเฮามักอันนี้เฮาบ่มักรับมาเบิด แต่ว่าเวลาเฮาขบเฮาฉันเวลาเฮากินเฮาก็เอาเฉพาะพอดีบ่เอาเกิน นะเฮาก็เอาแต่สิ่งที่มันเหมาะกับธาตุขันธ์ของเฮา แต่ว่าถ้าคนบ่มีปัญญาละบาดผู้ให้ยังมากกินเบิดจังซั่นก็โอ้ตายได้เป็นพราหมณ์ได้เด้นะพราหมณ์นี่กินจนท้องแตกเห็นอิหยังก็อู้มีแต่แนวเป็นแต่แซ่บของว่า กินจนแล้วว่าบ่ฮู้จักอดบ่ฮู้จักกั้นบ่ฮู้จักอันใดมันเกินอันใดมันขาดนะ ไปมามันก่อให้เกิดโรคเกิดภัย แต่ว่าคนเฮาเนี่ยจะรับฟังเรื่องเล่าต่างๆจากบุคคลอื่นหรือโลกโซเชียลหรือเรื่องราวต่างๆนี่นั่นเกิดกับว่าแยกแยกเรื่องฟังมาแล้วได้ยินแล้วเห็นแล้วแกมาเป็นอารมณ์ทุกข์ใจจริงก็มีอันนี้เรียกว่าคนเฮารับมาแล้วก็กินจนเบิดอันรับมาแล้วเออเฮาเข้าใจว่าสิ่งใดมันควรแก่เฮาเฮาก็เอาอันใดบ่ควรเฮาก็บ่เอาอันนี้เรียกว่าคนฉลาด การได้ยินได้ฟังนี่คือกันนะเฮาต้องพยายามทำความเข้าใจ แล้วก็พยายามทำความฉลาดให้มันเกิดขึ้นแล้วแต่เฮาก็หนักใจได้ นะตัวที่เฮาทำใจยากคือเขามาตีเฮาเนี่ยเขามาว่าเฮาที่จริงมันเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกของบุคคลอื่นนะบางครั้งแต่มันผิดเฮาก็แก้ ถ้าบ่ผิดเฮาก็ถือว่าเออมันเป็นเรื่องของเขาเข้าใจ เรื่องของเฮาคือเรื่องของเฮาถ้าเฮาบ่เฮ็ดผิดผู้อื่นมายัดเยียดความผิดให้เฮาบ่ได้ขึ้นไว้ซั่น อันนี้เป็นวิธีประพฤติปฏิบัตินะของพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อเนี่ยจะมาได้มา ให้คติธรรมให้โอวาทนะผู้ที่เห็นสมควรแก่เวลาท้ายที่สุดขอความสุขกายสบายใจ จงเกิดขึ้นมีขึ้นแก่พวกเฮาทั้งหลายทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิด